เฮ้ย อู้พี่น้องบักจูดปูดไงครับเต็มกอเลยครับอู้ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อู้ นี่ครับบักจูดปูดไงครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เสาแล้วครับ ตีห้าตีหกโมงแล้ว พาพยายามกับเหล็กครับพี่น้องใส่ไว้ วางแรงนะครับแต่ว่าบ่ได้ ถ่ายตอนใส่เบิ่งบันไดนะครับเนาะ ถ่ายแต่ลูก <laughs> พี่ครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งกับเหล็กครับ ว่าสิมานบ่ครับ แต่ขอยามกุ้งนะครับพอดีใส่กุ้งนะครับใส่มาใส่กุ้งครับพี่น้องแต่ว่าเห็นทางหนูก็เลยใส่กุ้งเสร็จไปเอากับเหล็กมาใส่ครับพี่น้อง โอเคครับติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่งกุ้งจากหลังครับพี่น้อง ว่าสิมานบ่กุ้งก็ได้ โอ้ กุ้งกับพอได้อยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ ก็มีเต็นอยู่ครับพี่น้อง จิงเด้งจิงเด้งจิงเด้งอยู่ โอเคครับติดตามครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งกับเหล็กหลังแรกครับอู้ทางออกพี่น้องนี่ เห็นไหมครับ นี่ ทางออกมัน หนูเลียนออกมานี่ ไปครับไปลุ้นกับเหล็กกันใส่ไว้ ในพุ่มนี่นะครับ พุ่มใดนอกพุ่มนี้นี่มองนี้ครับพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องกลับหายครับพี่น้อง ใส่ไปซื้อนี่ เฮ้ย อู้พี่น้องบักจูดปูดไงครับเต็มกอเลยครับอู้ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อู้ นี่ครับบักจูดปูดไงครับพี่น้อง เต็มกอเลยพี่พี่พี่ นี่ อู้เบิ่งผลงานมัน นี่ นี่ครับห้อยมันกัดห้อยมันอย่างเต็มเลยครับ นี่ ใส่ไปซื้อนี่ครับ กองเขาครับพี่น้อง นี่ จูดปูดครับอืม หนึ่งแต้มครับพี่น้องฝากติดตามครับผม นี่ครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับ โอ้แต้มแรกของเราครับ สุดยอดครับติดตามครับพี่น้อง ครับพี่น้องอีกหลังหนึ่งครับ มีห้อยเคลียร์กินครับพี่น้อง เละเลยเบิ้ง เละเลยครับพี่น้อง แต่ว่าโบราณครับพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ไว้ยังสี่ครับ เดี๋ยวมือแรงสิมาใส่ไหม เอาไว้ยังสี่ครับพี่น้อง โอ้บอดีกว่าครับ เปลี่ยนใจแล้วเก็บดีกว่า ยังมาใส่ไหมครับพี่น้อง โอเคครับขออนุญาตเก็บหลังนี้ครับผม ครับพี่น้องอีกหลังหนึ่งครับ ห้อยเคลียร์กินครับแต่น่าจะเป็นหนูหน่อยครับพี่น้อง ทิ้งขี้ไว้ครับนี่เห็นไหมครับ โอเคครับฝากติดตามครับพี่น้องไปลุ้นน้องกันครับ ครับพี่น้องไปลุ้นหลังนี้ครับ หลังนี้ก็ ห้อยเคลียร์ครับแต่ว่าบ่ฮู้สิถือบ่ถือนะครับห้อยหากินหลายๆหมองนี่ พี่น้องห้อยเคลียร์กินเพื่อนครับแต่บอลันครับพี่น้อง เสียดาย โอเคครับติดตามครับ ครับพี่น้องแล้วรุ่นอีก ครับ ใส่ไว้ซื้อได้เนาะจำบ่ได้เลยพี่น้องเลย บอกว่าห้อยตีนไหมไหมเลยห้อยกัดกินพี่น้องห้อยเคลียร์ แต่ว่าผมใส่กับเหล็กไว้ใส่ ลืมเลยพี่น้องเลย อู้นี่ บ่ถือครับพี่น้องนี่ ห้อยกินใหม่ๆนั่นเด้ เออบ่ละบ่บ่มีแมลง นี่หู นี่หู บ่ออกมากินครับพี่น้อง โอเคครับ เรื่องต่อ ครับพี่น้องผลงานดักกุ้งดักหนูเฮาครับหนูก็จังที่เห็นครับนี่ครับกุ้งครับมีกุ้งตัวใหญ่นำครับ นี่ครับแต่กุ้งยังบุแต่กุ้งฝอยครับนี่ครับงามๆครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องฝากติดตามนะครับผม